ทิง ขอเมาส์ใช่ไหมคะ
ครับผม
โต๊ะข่าวขอเมาส์ค่ะ
โต๊ะข่าวขอเมาส์
ค่ะวันนี้ข่าวบันเทิงต่างประเทศมีนิดนึงนะคะเพราะว่าต้องหลีกทางให้กับข่าวนี้เลยนะคะ
นิดนึง หลีกทางให้กับคุณเต้ครับ
ใช่ค่ะ
The Face
The Face Thailand ซีซั่น3 โอ้โหนี่มีกระแสแบบโอ้โหเดี๋ยวตอนนี้
<laughs> The Face Thailand Season 3ใช่ โอ้โหกระแสจัดหนักจัดเต็มมากเมื่อวานผมไปร่วมงานแถลงข่าวมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์กับ mentor ทั้ง 3 คน แล้วก็คุณเต้ด้วยสัมภาษณ์แบบพิเศษเลยทีเดียวนะครับ ทั้งพี่ลูกเกดเมธานี พี่เต้กันตนานะครับ พี่ BeeNamthip พี่มาชาวัฒนพานิชบอกเลยว่าเรื่องที่จะมานั้นเด็ดแล้วก็สนุกมากๆ แต่ก่อนที่จะไปเรื่องนั้นไปชมภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับ
ค่ะ
แน่นอนว่ามีพี่น้องสื่อมวลชนมาร่วมงานกันคับคั่งเลยทีเดียวนะครับ รวมถึงผู้บริหารช่อง 3 อย่างคุณสุรินทร์กฤติยาพงษ์พันธ์แล้วก็ผู้บริหารจากทางกันตนานะครับ รวมถึงอดีตผู้เข้าแข่งขัน The Face Thailand รุ่นก่อนๆก็มาร่วมงานกันเพียบพร้อม งานนี้มีการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ด้วยนะครับ ชื่อกันตนาเพลย์นะครับพี่แหม่มพี่ฝนครับ แอปนี้เนี่ยเขาจะใช้ตอนวันที่
มีการแข่งขัน
การแข่งขันเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถคุยแบบสดๆไลฟ์ได้กับทั้ง mentor แล้วก็ผู้เข้าแข่งขันด้วย
ผู้ชมเนี่ยฮะ
ผู้ชมสามารถคุยใช้กันสดๆได้เลย
อ๋อ
มีการเปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้ง 50 คนในปีนี้นะครับ แล้วก็เปิดตัว mentor ครับ พี่มาชาวัฒนพานิชนะครับ พี่ลูกเกดเมทินี พี่ BeeNamthip พี่บีมาในทรงผมสั้นเปรี้ยวมากๆเลย แต่ละคนขึ้นมาบนเวทีเนี่ย แค่ตอบคำถามบนเวทีก็เปรี้ยวแล้วแซ่บแล้ว
ค่ะ
เขาถามพี่ลูกเกดว่าอะไรคือเหตุผลที่กลับมาเป็น
ค่ะ
mentor ในปีนี้ไปฟังคำตอบกันครับ
อืม
Mentor บีกันไม่ยากเลยค่ะ น้องสกายยังเล็กอยู่ และที่สำคัญบ้านยังผ่อนไม่เสร็จค่ะ เพราะฉะนั้นท่านสปอนเซอร์ทุกท่านคะ สวัสดีค่ะ เหตุผลหลัก
มาก็ต้องชนะสิคะคุณแม่
นี่ ไม่ต้องให้ใครไปกล่าวใครเหรอคะ
แม้จะพูดน้อยแต่พี่ก็ต่อยหนักเพราะพี่ไม่ต้องเยอะพี่ยังเฉยๆพี่ก็อยู่รอดแล้ว
อยู่รอชอบอ่ะ
ปีที่แล้วนะคะ เป็น mentor แล้วรู้สึกว่าทำได้ไม่เต็มที่ทำได้ไม่ดีพอค่ะ แล้วรู้สึกว่าแต่ว่า ชนะซีซั่น2นะคะ ขอโทษด้วย
นี่ไม่เต็มที่นะ
เดี๋ยวนะนี่ขนาดไม่เต็มที่นะ ปีที่แล้วไม่เต็มที่ค่ะ แต่ว่าชนะนะคะ ปีนี้ก็เลยจะกลับมาทวงบัลลังก์ค่ะ ซีซั่น3ต้องเป็นของบีแน่นอนค่ะ The Face Thailand ซีซั่น3ค่ะ
จัดหนักจัดเต็มนะครับ งานนี้เขามีการเปิดตัว VTR ของตอนแรกให้ชมกันเป็นน้ำจิ้มด้วย บอกเลยว่าเด็ดมากๆ
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะยังไม่ได้ชม ผมเอามาให้ชมกันเอาช็อตเด็ดๆมาให้ฟังกันครับ
ซีซั่น3
ตอนที่พี่เกดสวัสดีพี่มาช่าล่ะคะ
เฮ้ย นึกว่าแก่พอๆกันอะ
ถ้าจะหมายความว่าแก่กว่าหรือเปล่าพี่ว่ามันต้องดูกันที่หน้ามั้ง
ฟังดีๆนะ มันคนละยุคกันค่ะ3 generation
พี่เนี่ยอยู่ทุกยุคนะบีเอาตัวรอดให้ดีนะยุคนี้จะรอดป่ะ เข้าทีมมาชานะคะแล้วพี่จะไม่ทำให้น้องต้องไปกราบใคร
ที่แล้วพี่เกดให้ลูกทีมไปกราบไงเพื่อขออยู่ต่อนะ อันนี้แค่ VTR กับบนเวทีพัทลิตได้ไปสัมภาษณ์สด4คนฮะโอ้โหแต่ละคนผมบอกเลยว่าแซ่บมากๆแต่ละคนบอกว่ามีกลยุทธ์ไม้เด็ดที่จะเอามาแข่งขันกันในปีนี้เพียบแต่ผมถามว่ามีอะไรบ้างไม่ยอมบอกเลยสักคนหนึ่งครับบอกว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายอีกเดี๋ยวผู้แข่งขันรู้ว่าตัวเองมีอะไรเอาไปฟังกันครับ พี่บีครับเป็นไงครับแชมป์เก่าปีที่แล้วฮะครั้งนี้พกอะไรมาบ้างครับ
เต็มที่แน่นอนค่ะแต่ขออุบไว้ก่อนค่ะ
บอกนิดนึงสิ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวรู้เคล็ดลับกันหมดเลยไม่ได้
กดดันไหมพอบอกว่ามีพี่มาชาแล้วก็พี่เกดกลับมา
ก็งั้นๆละค่ะ
พี่ลูกเกดครับปีที่แล้วพลาดนะฮะเรามั่นใจว่าเราจะชนะแน่นอนแต่ว่าด้านไม่ชนะขึ้นมา
ค่ะแล้วไง
ปีนี้แข่งขันอุ้ยพี่อย่าดุผมดิพี่อย่าดุผมดิ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะ ตัดปีกเขานะคะตัดเพราะตอนนี้นางบินอยู่ค่ะบินเพราะว่าแชมป์เก่าก็เลยลอยอยู่นะคะเดี๋ยวจะตัดปีกค่ะแล้วก็เอามงกุฎกลับมาใส่เองค่ะ
ไม่คิดจะแบ่งให้พี่มาชาเลยเหรอครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะ
คือส่วนใหญ่แล้วพี่ชาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วล่ะคือต้องดูว่า ชีวิตมันก็เป็นเรื่องของจังหวะใช่ไหมคะถ้าเราเข้าไปไม่ถูกจังหวะมันก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไม
อันนี้ถือว่าจังหวะถูกแล้ว
ไม่หมายถึงหลายๆอย่างเราต้องคอยสังเกตบ้างไม่ใช่แบบว่าสักแต่ว่าเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เด็ดทุกคนต้องบอกว่าทันทีที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการก็มีกระแสในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะครับถึง mentor ทั้ง3คนมีการแบ่งทีมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับหนึ่งใน Twitter ครับบอกทวิตไว้ว่าบอกเทคนิคว่าถ้าตัวเองเป็นพี่มาช่าเนี่ยนะครับเวลาเลือกเด็กเข้าทีมจะหลอกว่าเดี๋ยวจะเอาน้องกายลูกชายของพี่เนี่ยมากองบ่อยๆงานนี้ผมก็เลยไปบอกพี่มาช่ามีคนแนะนำอย่างนี้พี่มาช่าว่ายังไงเดี๋ยวไปดูหน้าตาพี่มาช่ากันและสังเกตดีๆดูกิริยาท่าทางของ mentor ทั้งสองคนกันด้วยนะครับ
ค่ะ
จะเอาน้องกายไปกองเหรอครับ
เหรอเอามาสิ
เหรอเอามาสิ
ไม่เล่นเขาแซวกันเฉย
เอามาสิเดี๋ยวเราดูแลให้
ตามคำแนะนำของแฟนๆ
บางทีน้องเขาก็อาจจะต้องมีชีวิตส่วนตัวเขาบ้างนะเขาโตแล้วเป็นหนุ่มแล้วนะคะไม่น้องแล้ว เป็นหนุ่มแล้ว
คุณแม่กำลังจะบอกอะไร
ไม่ได้บอกอะไรหรอกแค่พูดว่าเขาไม่น้องแล้ว
ไม่มีแฟนก็ให้เขามาแถวกองถ่ายก็ได้
มาหาใครอ่ะ
เกดไม่สแต่งงาน เด็กๆน้องๆไงน้องๆ
น้
องๆอะไรคิดถึงตัวเองทันทีเลย
ก็ถามบีก่อนว่าทำเมื่อไหร่จะมีล่ะ
ให้เขาแต่งเหอะ
ก็ใช่ไง
พี่ชอบพาน้องกายมาได้นะคะ เดี๋ยวบีแนะนำได้
โดนเดี๋ยวแยกสัมภาษณ์โดนแล้วนะโดนแล้ว
ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วนะน้ำทิพย์
ได้ข่าวว่ามีแฟนแล้วนะน้ำทิพย์โอ้ย
นะครับ
น้องกายก็เป็นประเด็นนะ
น้องกายก็เป็นประเด็นด้วยถูกโยงมาหมดครับพี่มาช่าเคยทำผลงานอะไรมีลูกชายอะไรนะฮะเอา
ค่ะ
อาจจะเป็นไม้เด็ดของพี่มาชาก็ได
มาหมด เอาไม่แน่ไม่แน่นะสำหรับ
้เอาส
The Face Thailand Season 3 ก็เริ่มถ่ายทำกันไปแล้วนะครับโดยเขา
ิ
ค่ะ
จะใช้เวลาวันเสาร์อาทิตย์ถ่ายทำกันเต็มที่เลยนะครับซึ่งในงานแถลงข่าวเมื่อวานนี้นะครับพี่เต้ก็เปิดเผยพูดถึง Victoria's Secret ด้วยที่ได้ลิขสิทธิ์มาพี่เต้บอกว่าจะมีแคมเปญหนึ่งของ
ค่ะ
The Face Thailand ที่ร่วมมือกับ Victoria's Secret เป็นแคมเปญพิเศษขึ้นมาก็ต้องรอชมกันนะครับ
อืม
on air ทุกวันเสาร์นะครับเริ่มวันแรก 29 ตุลาคมนี้เวลา 17:25 น.ถึง 19 น.ครับ
อื้อฮือ